วันนี้วันอังคารที่ 12 อังคารที่ 12 นะพี่น้อง ไปยามเบ็ดมาเมื่อเช้านี้ กลับไปยามรอบครับผม ใส่เบ็ดไว้เจ็ดแปดหลัง ปลามาสองตัว ใส่รอบไปสามสี่หลังครับผม ย้ายรอบไปเมื่อวาน น้ำขึ้น น้ำกำลังลงแล้วล่ะ เสียดายแฮง ปลากำลังห้าวดีครับผม ปลาเข้ารอบ เนี่ยพี่น้อง ปลารอบ อันนี้เป็นปลาแม่น้ำครับผม สามตัว บ่ต้องห่วงแล้วพี่น้อง กลมบอก ปลาแม่น้ำครับผม ปลาแม่น้ำปราณบุรี เบิ่งนะพี่น้อง <laughs> อ้วนคักครับผม ปลาแม่น้ำ ปลาแม่น้ำปราณบุรี บ่ต้องห่วงครับผม กลมบอกเลยพี่น้อง ปลามันขึ้นมาหาไข่ครับผม นำน้ำ เข้ารอบหลังเดียวผมพี่น้อง สามตัว ยัดคือ อันนี้ถืกเบ็ดนะเนี่ย กับปลากดผม ถืกเบ็ดใส่เบ็ดเจ็ดแปดหลัง แต่ว่านี่ พี่น้อง เดี๋ยวชั่งกิโลกันนะ จักกิโลครับผม จะลองชั่งตัวนี้เบิ่งก่อน ตัวเดียวนี้จักกิโลดอก ทำท่าเบิ่งกัน ฮอดโลบ่ โอ้ เมื่อวานก็ได้ไปสามสี่ตัวคือกันครับผม ปลาเบ็ด ตาชั่งมันน้อยโพดพี่น้อง โล 3 ละ โล 4 โล 4 ครับผม ตัวนี้โล 4 ขีดเลยพี่น้อง โล 4 ขีด ตัวนี้สิบ่ 5-6 ขีดอยู่บ่นี่ นี่ก็ 7 ขีด อันนี้ 9 ขีด 9 ขีด สุดยอดเลยพี่น้อง จะมันๆ ครับผม ตัวนี้น่าจะ 4 ขีด 3 ขีด <laughs> ปลากดถืกเบ็ด เจ็ดแปดหลัง มีเหยื่อหัวบักหอยเดี๋ยวสิไปลงครับ ใส่เบ็ดลาว น่าจะขึ้นมากินดีอยู่ปลากด เดี๋ยวแลงนี้ผมสิไปย้ายรอบมาใหม่พี่น้อง ได้การแล้ว ได้หม่องใส่รอบใหม่แล้ว นะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม มันๆ คือเก่า หมานตลอด